และก็ตามโพลต่างๆส้มก็ตกลงผมไม่ได้เอาตามโพลและผมก็ไม่ได้เอาเขาอ้างอิงว่าพรรคส้มก็คะแนนตก พรรคน้ำเงินก็นะมันจะเอาเพิ่มมามากก็ไม่ได้เพราะว่ามันซื้อมันก็ซื้อไม่ได้มันดูดมันก็ดูดได้แค่ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ตัวหลักๆของพรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าคราวหน้าเนี่ย เขาก็ประกาศสู้เต็มที่เปิดตัวนะผู้สมัครสสใหม่มา180 กว่าคนและเขาจะส่งนะทั่วประเทศ เขาบอกว่านะส่งทั่วประเทศ ท่านผู้ฟัง ทีนี้เนี่ย นี่มีคนบอกว่าพูดก็โดนคดีสิครับ หนึ่งพูด แบบผมตรงๆแบบผมโดนคดีแน่อยู่ในประเทศไทยใช่ครับ คุณอะไรละผู้ชนะมาใช่ครับ ก็นี่ฮะเหตุผลเนี่ยผมต้องมาพูดตรงนี้ไง เพราะว่าในประเทศไทยมันพูดไม่ได้ข้อที่หนึ่งสอง พูดตรงๆไม่ได้ไม่เป็นไรครับผู้ชนะมาร แต่คุณอย่าไปบิดเบือนว่าเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือพูดให้เข้าใจได้ว่านะ จริงๆแล้วมันยังมีอำนาจอิทธิพลเนี่ย ที่อยู่ครอบประเทศไทยอยู่ ไม่ใช่แค่รัฐธรรมนูญ นะและอำนาจอิทธิพลเนี่ย มันสามารถทำให้ดำเป็นขาวขาวเป็นดำนะดีเป็นชั่วชั่วเป็นดีได้ นะและพูดสื่อให้คนได้รู้ว่าเนี่ยนะมาจากวังได้ นะ แต่ไม่จำเป็นต้องพูดแบบผมแต่มันไม่พูดสื่อในประเทศไทยมันไม่พูดเพราะสื่อในประเทศไทยวันนี้มันรับซอง นี่ผมพูดกับคุณตรงๆผมไม่ได้อคติหรอกนะ พวกสื่อในประเทศไทยวันนี้มันรับซอง นะ มันยิ่งได้ซองด้วยนะมันก็เลยมีข้ออ้างด้วยแล้วมันก็บอกว่าพูดไม่ได้ ทั้งวิธีการพูดโดยเฉพาะนักวิชาการเนี่ยมันพูดได้ พูดในเชิงวิชาการพูดได้ แต่วันนี้นอกจากมันไม่พูดให้คนเข้าใจแล้วมันบิดอีกนะคุณชนะมารมันบิดอีก ทุกอย่างมันเอาไปเท ลงไปที่ทักษิณ เทลงไปที่เพื่อไทยหมด นะว่าเลวร้ายความเลวร้ายทั้งหมดในบ้านนี้เมืองนี้ คุณไปดูดิถ้าคุณฟังตามสื่อพวกนั้นต่างๆเนี่ยนะ ความเลวร้ายในบ้านนี้เมืองนี้ไม่ว่าเรื่องเขมรก็ดีเรื่องในประเทศเรื่องนโยบายรัฐบาลก็ดีเรื่องในเขมรเนี่ยนะ หลักฐานคุณไปดูเถอะผมเองเนี่ยไม่อยากจะมาพูดไม่ว่าคุณไปฟังจากสนธิลิ้มทองกุลคุณไปฟังจากวีระสมความคิดคุณไปฟังจากอดีตแม่ทัพภาคสองไปฟังจากใครใครเถอะ เรื่องเขมรทั้งหมดเนี่ยนะที่ต้องเสียดินแดงก็ดีเรื่องเปิดด่านและทำถนนเจาะไปหาไอ้คาสิโนทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยนะประยุทธ์จันทร์โอชาแทบทั้งนั้นคือทั้งนั้นด้วยนะครับ แต่กลับมาโยนเหี้ยโยนบาปโยนขี้ไปให้อุ๊งอิ๊งไปให้รัฐบาลทักษิณไปให้ทักษิณไปให้อุ๊งอิ๊ง นี่ฮะ คือคุณไม่พูดแต่ว่าคุณนอกจากไม่พูดแล้วคุณบิดเบือนนะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะนโยบายดีๆเนี่ย คุณกลับไปตีให้มันนโยบายเลวไปหมดเนี่ย นี่ครับ ไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะอำนาจอิทธิพลเพราะว่ากษัตริย์เขาต้องการที่ทำลายรัฐบาลเพื่อไทยเพื่อจะเอาอนุทินขึ้นมานะ และเสร็จแล้วเขาก็นะครับส่งคนไปเจรจา นะกับพรรคส้มนะ ให้พรรคส้มเนี่ยมาหนุนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะหาทางคลี่คลายจัดการแก้ปัญหาให้พรรคส้ม และพรรคส้มก็ไปร่วมมือกับวังไปร่วมมือกับพรรคน้ำเงิน เนี่ยคือความจริงอย่างนี้เนี่ยเราต้องพูดให้ประชาชนได้เข้าใจ ทีนี้เนี่ยคนในประเทศฟัง พูดไม่ได้ก็เอาเทปเสียงเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ย เอาไปแจกจ่ายกันทีครับจะแจกจ่ายวิธีไหนหรือจะแนะนำให้ใครเข้ามาฟังยังไงก็แล้วแต่ เพื่อที่จะทำให้ประชาชนตาสว่างครับท่านผู้ฟังอ้าว ทีนี้มาสรุปเรื่องว่าเพื่อไทยยกเครื่องใหม่แต่ถนนเก่านะครับ พรรคส้มพลิกลิ้น พรรคน้ำเงินบ้าอำนาจ ทั้งหมดวันนี้เนี่ย มันอยู่ในบริบทนี้จริงๆ เฉพาะหน้าพรรคน้ำเงิน เฉพาะหน้าพรรคแดงเขายกเครื่องใหม่นะครับเขาวางแผนไว้ว่าจะเอา200ที่นั่งคราวหน้า นะครับ และก็ยกเครื่องใหม่นะไอ้ยกเครื่องใหม่เขาประกาศกันแล้วเมื่อวานยังไงยังไงยังไง แต่ผมต้องต่อท้ายว่าถนนอย่างเส้นเก่า รถเนี่ยนะครับ เครื่องมันรวนแล้วนะคราวที่แล้วเนี่ย แต่คราวนี้เนี่ยเปลี่ยนเครื่องใหม่ รถเพื่อไทยก็คิดว่าจะไปต่อได้ นะครับรถเพื่อไทยก็คิดว่าจะไปต่อได้ ผมก็ต้องบอกกับท่านผู้ฟังอย่างเป็นกลางอย่างเป็นธรรมที่สุดว่า พรรคเพื่อไทย ยกเครื่องใหม่ถูกแล้ว และก็วันนี้สภาพจริงๆคือพรรคเพื่อไทยเนี่ย จำเป็นต้องเล่นไปบนถนนเส้นเดิม นะผมไม่ได้ตำหนิพรรคเพื่อไทยว่าผิดหรือถูก แต่ผมกำลังจะบอกกับท่านผู้ฟังต่างหากว่า การเมืองที่เป็นจริงวันนี้คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยยกเครื่องใหม่รถ นะเครื่องมันจะดี ยกเครื่องใหม่แล้วเครื่องมันดี กำลังมันดี นะมันยังวิ่งอยู่บนถนนสายเก่าแน่นอนครับมันดีกว่ารถเก่าแน่ มันดีกว่าเพื่อไทยนะ ในคราวที่แล้วแน่ วันนี้เพื่อไทยมันดีกว่าในลักษณะรถเพื่อไทยดีกว่า แต่สิ่งที่มันยังไม่ดีสิ่งที่มันยังเป็นอุปสรรค ก็คือถนนครับ ถนนก็คือระบอบ ระบอบนี้นะครับมันจะทำให้รถของเพื่อไทยเนี่ยบอบช้ำอีก แต่ทำยังไงได้ครับ วันนี้มันมีถนนเส้นเดียวที่ต้องนะแล่นไปเพราะไปเล่นตามกฎเกณฑ์กติกาของระบบนี้ นะเขากำหนดให้ไปเล่นบนถนนเส้นนี้ ดังนั้นเนี่ยการไปเล่นบนถนนเส้นนี้ผมก็มีแต่ความเป็นห่วง นะมีแต่ความเป็นห่วง ว่าเพื่อไทย ต้องเหนื่อยแน่ นะครับเพื่อไทยต้องเหนื่อยแน่ แต่ก็ยังต้องให้กำลังใจเพื่อไทย ที่ต้องให้กำลังใจเพื่อไทยเราให้กำลังใจเพื่อไทยในฐานะที่เราเป็นแนวร่วมกัน นะ ผม มีคนตั้งคำถามกับผมว่า แล้ว ทำไมเพื่อไทย เขาไม่คิดเปลี่ยนระบบ และมีคนตั้งคำถามกับผมว่า หลวงตาคิดว่าเพื่อไทยเขาคิดเปลี่ยนระบอบไหม เพราะเห็นว่าเพื่อไทยเนี่ยนะครับจงรักภักดีกับเจ้าเหลือเกิน ครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมขอตอบ ท่านผู้ฟังที่ถามผมมาและผมเชื่อว่า หลายคน นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคน มีคำถามอยู่ในใจแบบนี้ ที่ถามว่าคิดว่าเพื่อไทยเขาคิดเปลี่ยนระบอบไหม เพราะสังเกตเห็นแต่เพื่อไทยเนี่ยเขาใกล้ชิดเขาจงรักภักดีเหลือเกิน ผมก็ต้องตอบว่าเพื่อไทยคิดเปลี่ยนระบอบแน่นอน พรรคส้มก็คิดเปลี่ยนระบอบแน่นอน แต่พรรคน้ำเงินไม่คิดเปลี่ยนระบบ ท่านฟังผมให้ดีนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไปโจมตีพรรคส้มอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ผมพูดการเมืองให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ พรรค นะพรรคน้ำเงินเพื่อไทยไม่ใช่พรรคแดงเพื่อไทยกับพรรคส้มพรรคประชาชน คิดเปลี่ยนระบอบแน่นอน แต่พรรคน้ำเงินเนี่ยไม่คิดเปลี่ยนระบอบคิดจะต้องรักษาปกป้องระบอบนี้อย่างเต็มที่ เพราะว่าพรรคน้ำเงินได้ดิบได้ดี เพราะนะปกป้องระบอบเต็มที่ และเป้าหมายของฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือต้องรักษาระบอบและทำลายกระบวนการประชาธิปไตยทำลายพลังฝ่ายประชาธิปไตยนั่นคือสองภารกิจใหญ่ ภารกิจใหญ่ของพรรคน้ำเงินหรือของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก็คือจะต้องปกป้องคุ้มครองระบอบ คือระบอบกษัตริย์เนี่ย แล้วต้องทำลายพลังหรือว่าขบวนการประชาธิปไตย พลังฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ในพรรคไหนสีไหนไม่ว่าจะเป็นแดงเป็นส้ม เป้าหมายเขาต้องทำลาย แต่ว่ารูปแบบการทำลายนั้น มันจะแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต่างๆแต่เป้าหมายหลักก็คือต้องทำลาย ดังนั้น พลังประชาธิปไตยนะที่อยู่ในพรรคอื่นหรือว่าอยู่ในส่วนอื่น ก็จะอยู่ในเป้าสายตาของฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องทำลาย และในนั้นก็คือแดงเป็นหลัก แดงเขาทำลายมานะ20 ปีแล้วแต่เขายังทำไม่สำเร็จ จนกระทั่งเอาทักษิณเข้าคุกครั้งสุดท้ายนี่คือเป้าหมายแห่งการทำลายแดงนั่นแหละ นะแต่ทำลายแดงเอาทักษิณเข้าคุกครั้งนี้มันจะสำเร็จหรือไม่ ผมก็บอกว่ายังไม่สำเร็จ ที่บอกว่าแดงไม่มีทางสูญพันธุ์ แดงจะไม่ตายนะครับแต่แดงจะรอวันโตกลับมาอีกที ทีนี้ต่อคำถามที่ว่านะ แล้วเพื่อไทยเขาคิดเปลี่ยนระบอบไหม คิดแน่นอนครับ ที่ผมตอบเนี่ยผมไม่ได้ตอบหมายถึงตัวบุคคลหรือตัวอะไรนะครับ เพราะพลังอีก10 ล้านคน ส้มอีก15 ล้านคนนั้น ลึกๆแล้วพวกนี้ต้องการเปลี่ยนสังคมไทยต้องการเปลี่ยนระบบ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันยังตัดถนนใหม่ยังไม่ได้